การแก้ไขทุกๆการแก้ไขมันจะดีขึ้นครับ แต่ดีขึ้นผลลัพธ์มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นเขาเท่านั้น แต่สิ่งที่มันดีขึ้นเราแก้ไขที่ไหนครับ เราแก้ไขที่ตัวเราถูกไหมครับ คนที่ได้ผลลัพธ์ไม่ใช่เขาครับแต่คือตัวเรา แต่เราอย่าไปคาดหวังว่าการแก้ไขของเราแล้วเขาจะต้องหันกลับมาเขาจะต้องมาโฟกัสเขาจะต้องมารักเราเขาจะต้องไม่ได้ครับ แต่นั่นคือผลพลอยได้ครับ นั่นคือผลพลอยได้ ผลพลอยได้คืออะไร สมมติวันนี้เราไม่แก้ไขไม่ทำอะไรเลย เขามองหันกลับมาเขาก็เห็นพฤติกรรมเดิมๆเห็นการกระทำเดิมๆเห็นข้อเสียเดิมๆของเรา โอกาสในการกลับมาสมมุติว่ามันมีอยู่ 50% มันก็ 50% เท่าเดิมครับ มันก็มีบางครั้งคิดถึงบ้างบางครั้ง หันกลับมาเห็นสิ่งเดิมๆก็ยังไม่อยากกลับมาบ้าง แต่พอเราอุดรอยรั่วของตัวเราแล้วครับพอเราอุดข้อเสียไอ้ 50% ที่เขาเคยเห็นที่มันเป็นข้อเสียเรามันจะหายไป ถ้าเราสามารถอุดมันได้หมดทั้ง 50% มันจะเหลือศูนย์ทันที แล้วพอเขาคิดถึงเราแล้วเขามองหันกลับมาเห็นแต่สิ่งดีๆของเรา ความคิดถึงมันก็จะมากขึ้นโอกาสในการกลับมาในการอยากกลับมามันก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไอ้สิ่งที่เราทำให้มันหายไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันคือการเพิ่มโอกาสมันคือผลพลอยได้ครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราทำมันแล้วเขาจะต้องกลับมาเท่านั้นไม่ใช่ มันคือผลพลอยได้ ถามตัวเองนี่แหละไม่ต้องถามใคร นะครับถามตัวเราเองว่าถ้าวันนี้คนที่เดินออกจากความสัมพันธ์คือเรา เราจะมีเหตุผลเสมอในการที่เราจะเดินออกมาเราจะมีเหตุผลว่าเราเดินออกมาเพราะอะไร ถ้าเรามองหันกลับมาไอ้ความคิดถึงมันเกิดอยู่แล้วครับเวลาเราเลิกลากันไปเนี่ยความคิดถึงมันมีกระตุ้นมันมีเกิดขึ้นมาแน่นอน แต่พอเราหันกลับมาเห็นสิ่งเดิมๆสภาพแวดล้อมเดิมๆพฤติกรรมเดิมๆมันก็สามารถที่จะผลักความคิดถึงให้หายไปได้ แต่กลับกันถ้าพอความคิดถึงเกิดแล้วหันกลับมาเฮ้ยเขาเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เขาไม่กินเหล้าแล้วเขาแต่งตัวดีขึ้นเขาขยันทำมาหากินขึ้นเขาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น ผมถามว่าพอเราเห็นแบบนั้นแล้วความรู้สึกที่มันคิดถึงมันจะน้อยลงหรือมันจะเพิ่มมากขึ้น มันจะอยากกลับมาหรือมันจะอยากถอยออกไป เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมองดูที่ตัวเราเป็นหลักลองคิดถึงตัวเองเป็นหลักนี่แหละ นะครับมองดูในมุมมองของเขาในมุมมองของเราเราจะเห็นภาพมันชัดเจนมากขึ้น